พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยหวังสิ่งใดตอบแท
สวัสดีครับ ผมนายสรายุทธสุราช
น
ปัจจุบันดำรงตำแหน่งกำนันตำบลทุ่งคลอง
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
และเป็นผู้นำชุมชน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิต
จิตอาสา บ้านคำม่วงหมู่ที่สี่ ซึ่งเป็นชุมชนเมืองในเขตเทศบาล
อาส
และรวมถึงส่วนราชการ ได้ ทำหน้าที่จิตอาสาช่วยเหลือพี่น้อง ประชาชน ในเขตพื้นที่รับผิดชอบ จนมีผลจากการปฏิบัติงาน จนได้รับคัดเลือก ให้เป็นกำนันยอดเยี่ยม หรือที่เราเรียกกันว่า กำนันแหนบทองปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และมีการดำเนินการกิจกรรมชุมชนมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ในฐานะที่ผมเป็นผู้นำชุมชน ได้มีการกระตุ้น คนในชุมชนหรือว่าราษฎรในชุมชนที่ให้มีส่วนร่วมนะครับ ในการพัฒนาช่วยกันแก้ปัญหา ที่มีอยู่ในชุมชนนะครับคือร่วมกันโดยผ่านเวทีประชาคมหมู่บ้านนะครับ ร่วมฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนใน ในในชุมชนทุกท่านทุกคนนะครับ พร้อมทั้งหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกันนะครับ ว่า ในชุมชนเราต้องการอะไรหรือว่าเกิดปัญหาอะไรในชุมชน เราก็จะมีการจัดเวทีหรือว่าประชุม นะครับ ประชาคมพี่น้องนะครับ เพื่อ ฟังความคิดเห็นของพี่น้องนะครับ ในชุมชนว่าเรามีปัญหาอะไรแล้วก็หาแนวทางนะครับในการแก้ไขปัญหาร่วมกันนะครับ การ ดูแลสุขภาพนะครับเป็นสิ่งสำคัญ ผมได้มีการส่งเสริม สนับสนุนเรื่องการออกกำลังกาย กับทุกกลุ่ม แล้วก็ทุกกลุ่มวัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเยาวชน ให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ก็คือการเล่นกีฬานะครับ เพื่อให้ห่างไกลจากการติดเกมต่างๆ หรือว่ายาเสพติดนะครับ แล้วก็กลุ่มสตรี กลุ่มผู้สูงวัยนะครับ ให้มีการส่งเสริม ให้มีการให้กลุ่มนะครับ กลุ่มอาชีพต่างๆ เพื่อสร้างรายได้ตลอดจน การช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับ โดยเฉพาะผู้ด้อยโอกาสในชุมชน เพื่อ ที่จะก้าวผ่านวิกฤตไปด้วยกัน เพื่อให้คนในชุมชนมีสุขภาพที่ดีนะครับ ก็คือการ ออกกำลังกายนะครับ แล้วก็อย่างกลุ่มสตรีของเรานี้ก็มีการจะมีในหมู่บ้านก็จะมีกลุ่มกลุ่มทอผ้านะครับที่จะจะมีกลุ่มที่ ต่อเนื่องแล้วก็มีเข้มแข็งนะครับ แล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุนะครับก็จะมีการออกกำลังกายอย่างเช่นโรงเรียนผู้สูงอายุของเทศบาลคำม่วงนะครับอันนี้ผมก็ได้สนับสนุนส่งเสริมอยู่ตลอดเวลานะครับ ครับในฐานะที่ผมเป็นผู้นำนะครับในหมู่บ้านนะครับ ก็จะมีการ ประสานหรือว่าเป็นผู้ประสานงานกับส่วนราชการนะครับแล้วจะมีการ ประชาสัมพันธ์เพื่อนำข่าวสารนะครับ ข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องในชุมชนนะครับ เช่นการลงทะเบียนนะครับยิ่งปัจจุเดี๋ยวนี้ล่าสุดเดี๋ยวนี้ก็คือการลงทะเบียน ผู้ปลูกข้าวนาปีนะครับของกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ แล้วก็ ต่อมาก็คือกลุ่มพวกที่การลงทะเบียนเรื่องการลงทะเบียนเราชนะ หรือว่าโครงการคนละครึ่งนะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นนะครับเศรษฐกิจ และ ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนะครับในชุมชนในหมู่บ้านในเขตพื้นที่รับผิดชอบของตัวเองคือคือเรื่องการ ลงทะเบียน ฉีดวัคซีนนะครับ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ เพื่อเพื่อให้ ทุกคนนะครับในครอบครัวนะครับที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ ได้รับวัคซีนกันหมดทุกคนนะครับ ผมพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ ทุกที่ทุกเวลาเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ด้วยจิตอาสาที่จะทำความดีด้วยหัวใจเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ และส่งผลทำให้เกิดความรักความสามัคคีช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ครอบครัวอบอุ่น ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนตลอดไป ขอบคุณครับ
ที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่